สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Copper นะคะ เป็นพรีเมียมบุฟเฟ่นะคะ แล้วตอนนี้ Copper เขาจะมีแบบครบรอบ หก ปีนะคะ เขาก็จะมี สามสิบหก เมนูพิเศษ ซึ่งปกติเนี่ยของเขาก็พิเศษอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีเมนูพรีเมียมพรีเมียมมาอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทานอะไรที่นี่กันบ้างนะคะ
นี่นะคะ เซตแรกเลยมาถึงเราก็ไปจัดมาเลยค่ะ หนึ่งเซต อันนี้เป็นซูชิเนื้อวากิวนะคะ แล้วก็จะมีสเต็กเนื้อวากิวค่ะ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ อันนี้ก็เป็นสเต็กเนื้อเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อสันนอกค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลย ต่อไปค่ะ จานต่อไปสเต็กเนื้อวากิวค่ะ ชอบชิ้นนี้มากๆเลยนะคะ แบบเนื้อนุ่มมากนะคะ แล้วก็เขาย่างมากำลังดี
มีเดียมแรนะคะ นุ่มมากทุกคน ค่ะ
สำหรับจานนี้นะคะ เป็นสเต็กปลาแซลมอนค่ะ มาที่ซาซิมิกันบ้างนะคะ จริงๆเขามีซาซิมิเยอะมาก แล้วก็พวกซูชิก็เยอะมากๆเลยค่ะ แต่เราทานแค่โอตาเตะกับทูน่านะคะ แล้วก็ซูชิก็จะเป็นฟัวกราค่ะ
ฟิน ช่วงนี้มีโฮตาเตะด้วยนะคะทุกคน
สำหรับที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
เกาเหลาอ่ะ
เป็นเนื้อวากิวสไลด์ค่ะ อันนี้นะคะแบบก่อนหน้านี้นะคะ ถ้ามาทานก็จะไม่พลาดเลยนะคะ แล้วก็ยังเด็ดเหมือนเดิมค่ะ โซนนี้จะเป็นลายซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ
อันนี้ต้องมีครัวซองให้ด้วย
กับครัวซอง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นกุ้งแม่น้ำ ร้านนี้ก็จะเป็นของทอดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะคะ มาจากสุราษฎร์ธานีเลย นี่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ทำสเต็กนะคะ แล้วก็มีบาร์นะคะ สำหรับซูชิด้วยนะคะ ซาซิมิ หั่นกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แซลมอนฟัวกราก็มีนะคะ อันนี้เป็นป้ายเมนูนะคะ เขาฉลองครบ หก ปีนะคะ เพิ่มมาอีก สามสิบหก เมนูนะคะ เราไม่สามารถทานได้หมดจริงๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบาร์น้ำค่ะ ก็สะอาดปลอดภัยนะคะ บริการดีมากๆเลย หายห่วงเลยนะคะทุกคน โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ทำก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ด้านนี้เป็นไอศกรีมนะคะ มารอรับอกเป็ดซอสส้มที่โต๊ะ ขนมหวานเราทานขนมโคค่ะ แล้วก็เซตที่เขาให้มาเป็นอวยพรวันเกิดนะคะ ก็มีขนมหลายอย่างเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความประทับใจของที่นี่นะคะ ถ้าจะถามว่าแบบพรีเมียมขนาดไหนนะคะ คือทุกคนขนาดส้มตำปูปลาร้านะคะ จะบอกว่ายังอร่อยเลยค่ะ แถมเชฟยังจัดจานมาแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เรื่องของความสะอาดนะคะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนะคะ คือเขาดูแลดีมากๆเลย แล้วก็เอ่อสำหรับลูกค้านะคะ ก็คือไม่ได้เข้าไปตักอาหารเอง ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยบริการตักให้ในทุก station เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การสั่งอาหารนะคะ นอกจากที่เราจะไปสั่งที่แต่ละ station นะคะ เราก็สามารถสั่งกับพนักงานนะคะ แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ แล้วก็จะคอยมีพนักงานมาสอบถามเราเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าเออรู้สึกแบบประทับใจกับอาหารหรือเปล่า หรือให้ช่วยอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าเราให้อันดับนะคะ อาหารที่นี่นะคะ คือที่นี่อาหารเขาจะเยอะมากๆใช่ไหมคะ ถ้าให้เลือกมาห้าอันดับนะคะ ที่เราประทับใจที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งคืออันนี้เลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวนะคะ มันเด็ดแล้วก็นัวมากจริงๆค่ะ อันนี้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ อันดับสองนะคะก็คือตัวอกเป็ดนะคะ อกเป็ดลมควันซอสส้มค่ะ คือมันจะมีความแบบเอ่อหนังคือกรอบมากๆนะคะ แล้วก็ซอสส้มคืออร่อยเข้ากันมาก แล้วก็อกเป็ดก็คือหอมมากๆค่ะ อันดับสามนะคะที่ทุกคนจะต้องไม่พลาดเลยนะคะ ก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ทานคู่กับครัวซองคือแบบดีมากเลยค่ะทุกคน อันดับสี่นะคะ อันดับสี่เราให้เป็นสเต็กเนื้อวากิวค่ะ คือเนื้อนุ่มละมุนมากนะคะสำหรับอันดับสุดท้ายนะคะ อันดับห้าคือตัดสินใจมาก เพราะว่าที่นี่อาหารให้เลือกเยอะ แล้วก็คือทุกอย่างพิถีพิถันแล้วก็พรีเมียมมากๆจริงค่ะอืมให้เป็นโอตาเตะก็ได้ค่ะ เพราะว่าชอบกินโอตาเตะใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่าของก็คือสดมากๆเลยนะคะอืมของคาวห้าอันดับใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาให้ของหวาน จะบอกว่าที่นี่ขนมก็อร่อยแทบทุกอย่างนะคะ ถ้าให้เลือกหนึ่งอย่าง อันดับหนึ่งให้เป็นวาฟเฟิลเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ทานวาฟเฟิลนะคะ แล้วก็จะมีขนมโค ขนมโคเขาก็อร่อย ก็คือจะมีความหอม แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ แต่ว่าอืมถ้าให้เลือกก็เลือกวาฟเฟิลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ